สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันเนาะ Pick a Deck เหมือนเดิมค่ะ ประจำทุกเดือนนะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะ เป็นของเดือนมิถุนายนปี 67 นะ มาดูกันว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรต้องเตือน มีอะไรต้องระวัง หรือมีอะไรดีๆจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ ข้างหน้าเปิ้ลมีไพ่ให้เลือก 3 ใบค่ะ Ten of Pentacles นะคะ The World แล้วก็ Ten of Cups นะคะ เลือกเลยตามที่เรารู้สึกว่าดึงดูดหรือว่าเราชอบใบนั้นเนี่ย แล้วเราไปฟังกันค่ะว่าดวงของคุณเนอะชะตาชีวิตของคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่คนที่เลือกใบแรกนะคะ Ten of Pentacles เนอะเราสนใจเรื่องเงินกันหรือเปล่าอะคนที่เลือกกล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเดือนมิถุนายนนะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมานะ King ถือไม้ The Moon 10 ไม้นะคะ Hermit แล้วก็ Six of Cups หรือ 6 ถ้วยใต้สำรับเป็น 3 ไม้ ก็ต้องบอกค่ะว่าเดือนนี้งานหนักแน่นอน เราอยากได้ตังค์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดือนนี้เราอาจจะทุ่มเท มีความต้องทำงานเยอะเนาะ หลายๆคนแบบภาระค่อนข้างเยอะนะ อะไรที่เราค้างคาหรือว่ารอคอยเนี่ยมันอาจจะประดังประเดเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ บางคนแบบงานไม่เสร็จสักทีนู่นนี่เพราะรอคอยคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันจะประดังประเดมาให้คุณได้ทำเนี่ยในเดือนนี้มากๆเลยนะ แต่คุณจะมีไฟในการทำงานนะคะ แต่ว่าเหนื่อยหน่อยต้องบอกแบบนี้ แล้วเงินก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามา มันเหมือนเราต้องทำงานก่อน แล้วเงินอาจจะต้องรอคอยผลตามมาอะไรเงี้ยแบบทำงานไปก่อน วางบิลแล้วกว่าจะได้เงินอาจจะถัดไปอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลเห็นในเรื่องของการงานมากกว่าที่โอเคคุณจะมีไฟเจ้านายนี่ก็จะเอ็นดูคุณเหลือเกิน เอ็นดูในเชิงที่เอางานมาให้ มีงานเข้ามาให้คุณมากมาย ยิ่งใครทำงานประจำเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้แบบเงินเดือนเท่าเดิมแล้วแต่ว่างานเยอะเหลือเกิน ภาระต้องรับผิดชอบเยอะอะเป็นไปได้ หรือบางทีก็อาจจะมีคนที่แบบเป็นเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องญาติของเราที่มาพึ่งพาอาศัยเราก็ได้ มันเลยทำให้เรามีภาระในการที่ต้องแบกต้องรับผิดชอบต้องช่วยเหลือค่อนข้างเยอะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน การเงินไม่ค่อยเด่นเลยนะคะ แปลว่าถ้าคุณมีงานประจำคุณก็จะได้งานได้เงินเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีโชคหวยรวยเบอร์ใดๆทั้งสิ้นเนาะงานเยอะแต่ว่าเงินเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่น รวมถึงคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำฟรีแลนซ์ก็ตามเนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องขยันตั้งใจหน่อย เพราะว่าเงินเนี่ยมันอาจจะมาล่าช้าเนาะถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็สำรองเงินไว้อย่าเพิ่งใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันไม่ได้มีความแบบ เขาเลยนะ flow ของเงินเท่าไหร่เปิ้ลคิดว่าไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่ามันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรือว่าเข้ามาให้คุณแบบแช่มชื่นขนาดนั้นนะแต่ว่าถามว่าด้วยความตั้งใจขยันของคุณอ่ะคุณติดขัดไหมเปิ้ลบอกเลยว่าคุณไม่ติดขัดแต่ว่าด้วยความกังวลของเราบางทีเรากังวลเรื่องเงินไงว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเงินไหมเราต้องทำงานขยันกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบกเยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันมันมี The Moon ค่ะมันเป็นความวิตกกังวลที่มากเกินไปเนอะบางทีเราอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องการเงินไงแล้วก็เลยขยันตั้งใจทำงานมากเพราะกลัวว่าจะจนแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะเพราะรู้สึกว่าทำงานหนักระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ด้วยเนาะมีโอกาสที่จะเครียดลงกระเพาะหรือว่ากินอาหารไม่ตรงเวลากรดไหลย้อนอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะคะอันนี้คือเรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นมากเงินนี่ไม่เด่นเลยอย่างที่บอกเนาะสุขภาพก็คืออย่างที่บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องกระเพาะลำไส้แล้วก็การทำงานหนักต่างๆที่ทำให้มีผลต่อระบบการขับถ่ายระบบการแบบเขาเลยนะระบบทางเดินอาหารต่างๆนานาเป็นไปได้แล้วมันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยค่ะที่คุณจะมีความวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเหมือนกัน ถ้าเราเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานนะในเรื่องความรักเราอาจจะหมกมุ่นน้อยลงเนาะ <laughs> เพื่อว่าแบบเราจะได้ไม่ไปแคร์เรื่องความรักเยอะแต่บางคนเนี่ยเราเหมือนแบบมันอาจจะเป็น energy ที่คนอาจจะมีคนเข้ามาเหมือนมาจีบมาหยอดมาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้แต่ว่าคุณอ่ะยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณมันต้องรอคอยการพัฒนาค่ะยังไม่ต้องเร่งรีบกับความสัมพันธ์นะเพราะว่า The Moon มันขึ้นมาต้องบอกเลยค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่งงๆถ้าเกิดใครโสดอยู่มีคนเข้ามาคุยมาเตาะมาจีบมาพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงเนี้ยคนเก่าๆก็มีโอกาสเป็นไปได้นะแต่ว่ามันจะมีความแบบไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์มันยังดูเป็นไปได้ยากอยู่อาจจะทำงานที่เดียวกันหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแบบนี้ก็เป็นไม่ได้คิดมากไปก็อาจจะยังไม่เกิดประโยชน์ค่ะเพราะว่าเปิ้ลมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนในเดือนนี้เนาะเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่เหมือนแบบถ้าคุณพยายามจะหาคำตอบหรือว่าต้องการความชัดเจนอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เนาะมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่ค่อยเป็นค่อยไปนิ่งๆเรื่อยๆแล้วก็ อย่าใช้เงินเยอะเก็บหอมรอมริบอะไรไว้อะไรเงี้ยมันเป็นเดือนที่โฟกัสไปที่งานจะดีที่สุดเนาะเรื่องอื่นอาจจะต้องพักไว้ก่อนแล้วว่ากันใหม่เดือนหน้าว่าสถานการณ์ชีวิตจะเป็นยังไงบ้างเนาะบางคนคิดถึงคนอาจจะไม่ได้แบบมีคนกลับมาก็ได้นะแต่เหมือนเราคิดถึงคนรักเก่าคนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆอาจจะอยากให้กลับมาหรือบางทีมันแค่คิดถึงเฉยๆก็ได้คุณอาจจะไม่ได้อยากให้เขากลับมาก็ได้เพราะว่ากลับมาก็เป็นภาระกลับมาก็ toxic กลับมาก็ไม่ดีขึ้นแต่ทำไมไม่รู้ช่วงเดือนนี้มันเหมือนเราคิดถึงเขาบางทีก็ฝันถึงเขาบางทีก็รู้สึกแบบโหยหาความรักแบบเหงาอะไรแบบเนี้ยก็เป็นโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเนาะก็ทำใจสบายๆค่ะให้รู้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่อารมณ์เราอาจจะแบบเหงาฟุ้ง เพราะว่ามันเหนื่อยต้องการแบบเขาเรียกอะไรนะบางทีมันอยู่คนเดียวมานานมันก็อาจจะเหงาก็ได้สำหรับใครที่โสดมานานนะหรือเพิ่งผ่านความผิดหวังมาก็แบบมันยังมีความพลังงานมันยังไม่เคลียร์เนาะแล้วก็ยังมีพันธนาการเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ก็เป็นไปได้หรือใครบางคนก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงที่มาไปไปคนเก่ากลับมาแล้วก็ยังไม่แน่ชัดว่าความสัมพันธ์อีหยังวะแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันความรักก็ไม่เด่นเหมือนกันแต่ว่าถามว่ารู้สึกกันดีไหมมันก็ต้องบอกค่ะว่าถ้าคุณไม่เร่งรีบความสัมพันธ์คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้มันจะเป็นพลังงานแบบสบายๆนะอย่าเพิ่งไปกดดันมากว่าจะต้องรีบเป็นอะไรต้องรีบชัดเจนถ้าไปเรื่อยๆคุณจะมีความสุขเนาะแต่ถ้าเรากดดันว่าต้องการอะไรมาทำไมเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกับฉันอะไรเงี้ยคุณจะเครียดนะเพราะฉะนั้นแนะนำที่สุดคือไปโฟกัสเรื่องงานค่ะเพราะว่างานคุณเยอะคุณหนักมากเพราะฉะนั้นทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราว่ากันใหม่นะคะต่อมา Romance Angel ค่ะมาดูกันว่าคำแนะนำในเรื่องความรัก Energy ของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงเนาะเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันมีความแบบกังวลงงงชอบกล New Love อาจจะมีคนใหม่เข้ามาจริงๆด้วยนะซึ่งรักครั้งใหม่นี้อาจจะเป็นคนเก่าวนมาได้เพราะมี6ถ้วยถ้าเป็นคนใหม่เลยเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบ มันมีความแบบเข้ากันได้ผูกพันจริงจังจริงใจรู้สึกดีแต่เร่งรีบไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นได้ทั้งคนเก่ากลับมาสานสัมพันธ์ใหม่หรือเป็นคนใหม่เข้ามาแต่คุณรู้สึกผูกพันคุ้นเคยเป็นไม่ได้แต่เนี่ยมันเป็นสามไม้แปลว่ายังต้องรอเวลายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนยังต้องแบบรอดูไปก่อนอะไรแบบนี้เนาะซึ่งก็มีโอกาสเจอความรักเข้ามาทักทายแต่ว่ารีบไม่ได้ในความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะต่อมาเรามาดูการเงินกันบ้างไพ่บำบัดเงินนะคะมาดูว่าการเงินเป็นยังไงเพราะว่าเราเลือก10เหรียญเนาะอย่างที่เปิ้ลบอกว่าเราอาจจะโฟกัสเรื่องการเงินแต่ว่าไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้นเลยแปลว่าเดือนนี้อาจจะไม่ได้เด่น ดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรในเรื่องการเงินให้กับคุณบ้างนะคะคนที่เลือกกองที่1ค่ะมาการเงินของคุณจะเป็นยังไงคะมิถุนายนนี้ มา กล่าวโทษผลักภาระนะ แปลว่าเพราะรับผิดชอบทุกการกระทำจึงมีอำนาจการกล่าวโทษยกอำนาจให้ผู้อื่นและการปล้นการเติบโตและปล้นการเติบโตนะคะหมายความว่ามันเป็นไพ่หัวกลับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาในเรื่องของการเงินเราอย่าไปโทษคนโน้นคนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะเมื่อกี้มันบอกแล้วว่าไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องสำรองเงินใช้ชีวิตอย่างสมถะถ้าเกิดว่าเราก่อหนี้ก่อสินหรือว่าเราใช้เงินเกินตัวไปเนี่ยจังหวะนี้เราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้เลยนะแปลว่าเราต้องกลับมาดูตัวเองค่ะว่าเราเองหรือเปล่าที่ใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนหรือซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะเราจำเป็นต้องรับภาระนั้นไว้เนอะเนี่ยอย่าผลักภาระให้คนอื่นค่ะ10ไม้แปลว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมีวินัยในตัวเองด้วยเพราะว่ายังไงมันก็เป็นภาระของคุณเนาะอย่าไปแบบโทษคนอื่นมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้ เหมือนกับที่ไพ่ทาโร่บอกเลยค่ะ คือให้เราสำรองเงินไว้ประหยัดได้ประหยัดอย่าใช้อะไรที่ไม่จำเป็น เพราะว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราไม่คาดฝัน หรือว่าเดือนนี้เราคิดว่ามันจะมีเงินโฟลว์เข้ามา แต่มันอาจจะมาล่าช้ากว่ากำหนดแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมถะเข้าไว้นะคะใช้เงินที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นเนาะแล้วเดือนหน้าว่ากันใหม่ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ การเงินไม่เด่นเลยเปิ้ลก็มองว่าแต่ว่าความรักก็โอเคนะ เพราะมีรักใหม่มาทักทายถูกปะต่อมาสุดท้ายค่ะ เราใช้นี่นะ วิชาใจค่ะ เป็นข้อความแบบคติธรรมเนาะสักหนึ่งใบให้กับคุณค่ะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะ มา หาใบนี้เลยละกัน สีชมพู ไม่เปรียบเทียบ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ การเปรียบเทียบไม่ส่งผลดีกับใครเลย คิดว่าดีกว่าเขาก็หลงตัวเอง คิดว่าแย่กว่าเขาก็อาจจะอิจฉาหรือพาลจิตตกได้ อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร อย่านำใครไปเปรียบเทียบกัน ต่างคนต่างทำประโยชน์ตามกำลังความสามารถตามโอกาส ดีอย่างที่เราดีได้ เท่าที่เราดีได้ เท่านั้นก็ดีมากๆแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะอย่างที่ไพ่บอกเลยค่ะว่าบางทีเราก็อาจจะรู้สึกอิจฉาคนอื่นเนาะ ถ้าเราแย่กว่า แต่ถ้าเราดีกว่าเราอาจจะหลงตัวเองเป็นไปได้ ขอให้คุณทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง เปิ้ลก็คิดว่ามันจะโอเค โดยเฉพาะถ้าเกิดเราอะเหมือนไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนเนาะ แล้วเราก็เทียบตัวเองไปเทียบกับคนอื่นว่าทำไมคนอื่นเขามีแต่ความรักที่ดี ทำไมเราถึงแบบไม่เจอความรักที่ใช่สักที เมื่อไหร่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าทำไมคนอื่นเขารวย ทำไมเราถึงไม่แบบทำงานก็หนัก ทำไมไม่มีตังค์สักที ยิ่งคิดยิ่งจิตตกเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ก็เลยบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ในเมื่อถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วมันแปลว่าดีที่สุดแล้วเช่นกัน รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง ทำทุกอย่างตามกำลังความสามารถแล้วมันจะดีเอง เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่หน่วงๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเดือนหน้าเรามาว่ากันใหม่ว่าจะเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่คนที่เลือกใบที่2ค่ะ The World นะ คนที่มีความสมบูรณ์แบบ perfect แล้วก็อยากมีความสุขอะไรแบบนี้เนอะเป็นไพ่ที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานของคนที่เลือกไพ่ The World นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง จะมีอะไรที่สำคัญต้องเตือนต้องบอกหรือว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ อัศวินถือดาบ2ดาบ High Priestess ค่ะ 9ไม้ Hangman แล้วใต้สำรับเป็น9เหรียญก็ต้องบอกว่าเดือนนี้พลังงานก็จะมีความหน่วงหน่วงนิดนึงนะ คุณอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจปะ คือเรามีความลังเลกังวลแบบเอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี คิดวนไปวนมาวนไปวนมา ก็ได้ แต่ถามว่าคุณเลือกหรือหาทางออกได้ไหม ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ดีในการต้องตัดสินใจปัญหาอะไรเนาะ ซึ่งตัวเราเองอาจจะมีความอยากชัดเจน อยากตัดสินใจ แต่ว่าพอคิดสละตะไปมา แล้วมันก็ยังมีความแบบ 50-50 อยู่ หรือมันยังมีความไม่ได้ชัดขนาดนั้นก็เป็นไปได้เนาะ เดือนนี้คุณใช้เซนส์ของคุณได้นะ มี High Priestess ขึ้นมา แปลว่าด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณนะ คุณอาจจะสามารถตัดสินใจได้ แต่มันจะมีความแบบ เขาเลยนะย้อนแย้งกันระหว่างแบบเฮ้ยเราจะใช้ intuition หรือว่าความรู้สึกของเราในการตัดสินใจหรือเฮ้ยมันไม่ได้สิเราจะใช้แบบนั้นไม่ได้เราต้องมีเหตุมีผลด้วยต้องมีตรรกะด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณแบบยังชั่งใจอยู่และยังตัดสินใจไม่ได้ใครอยู่ในภาวะของการที่ต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ดีในการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นบางคนอาจจะแบบ ย้ายงานดีไหมนะไปสัมภาษณ์ดีไหมนะหรือว่าจะรับงานใหม่หรือจะหางานหรือจะแบบยังไงดีใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องใดๆก็ตามพักไว้ก่อน <laughs> เดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะเนอะเราอาจจะมีความแบบลังเลสับสนมโนแจ่มเยอะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้ว่าเดือนนี้แฮปปี้ดีดาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่อยเป็นค่อยไปแล้วพอพลังงานมันดีเริ่มแบบอารมณ์แบบไม่หน่อยอ่ะแล้วเราค่อยมาคิดตัดสินใจเพราะว่าให้ไพ่ High Priestess เนี่ยต้องบอกว่าอารมณ์มันสวิงด้วยนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเนาะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงมันเป็นไปได้เพราะผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนเกี่ยวกับ พลังขึ้นลงค่อนข้างเยอะเนาะแบบโดยเฉพาะบางทีแบบมีประจำเดือนอะไรเงี้ยก็ทำให้สับสนว้าวุ่นใจได้ง่ายมากกว่าคุณผู้ชายเพราะฉะนั้นเดือนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องหางานใหม่เรื่องแบบเลือกคนนี้หรือคนนั้นเลือกอะไรก็ตามอย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้เด่นอะไรมากแต่ว่ามี9เหรียญแปลว่าคุณไม่ได้ติดขัดค่ะคุณไม่ได้กังวลเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำมันมองว่าโอเคมันก็ใช้ชีวิตไปเนาะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยคุณไม่ได้ดูมีปัญหาการเงิน เราไปหมกมุ่นหรือกังวลเรื่องอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นพลังงานที่ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรเงี้ยซะมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเงินเนาะงานเยอะงานยุ่งมากพอสมควรบางคนอยากหางานใหม่แต่ก็แบบยังไม่เจอที่ใช่หรือยังไม่ได้สมัครสักทีเพราะว่าไม่มีเวลาไปสัมภาษณ์ใดๆก็ตามเพราะว่างานเยอะเนาะก้าวไม้มันเป็นอะไรที่ปัญหาเดิมๆแก้ไม่ได้หรือบางทีงานไม่ได้เยอะหรอกแต่เรารู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่ไปเนี่ย ก็เดิมๆองค์กรปัญหาเดิมๆคนรอบตัวเดิมเหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าเอาตัวเองออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เจองานใหม่ที่ดีกว่ายัง ไม่มีใครมาเรียกสัมภาษณ์หรือใดๆเพราะฉะนั้นก็ยังต้องอดทนไปก่อนก็ได้เนาะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะบางทีเราก็ลังเลสับสนว่าจริงๆแล้วเรายังควรจะไปต่อหรือเราควรจะพอหรือเราจะยังไงดีปัญหาเดิมๆก็แก้ไม่ได้คือถ้าเกิดคุณมีปัญหาเนาะโดยเฉพาะความรักกับคนที่เป็นคนมีคู่เนี่ยมันก็คือเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหม่ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณอารมณ์หงุดหงิดเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วคุณก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงคุณอยากแก้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแก้เองไม่ได้คุณอาจจะเลือกว่าเฮ้ยหรือว่าเราควรจะจบความสัมพันธ์นี้แต่จะจบก็ยังไม่มั่นใจว่าจะดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีความลังเลสับสนอยู่ในตัวเองหน่วงหน่วง ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ที่เปิ้ลยกตัวอย่างมาเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรค่ะ เรา postpone เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไง แล้วเราค่อยตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบทำอะไร เพราะว่าถ้าในสิ่งที่เปิ้ลพูดนะว่าเออใช่อารมณ์เราหงุดหงิดแล้วรู้สึกแบบลังเลสับสน ตัดสินใจไม่ได้อะไรก็ไม่รู้เนาะแบบมืดแปดด้านวนไปวนมา อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น เพราะมันมีโอกาสที่เราจะตัดสินใจผิดพลาดสูงมาก อย่ามโนอะไรกันไปจนเกินเยอะเกินไปแล้วตั้งใจทำงานอะไรไปก่อนนะคะ ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ หรือว่าใช้เซนส์หรือว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกกระแสพวกของแฟชั่นอะไรเงี้ยโดดเด่นนะเปิ้ลมองว่าดีงานเยอะงานยุ่งด้วย แต่ว่าโอเคทำไปเนี่ยต้องขยันตั้งใจพยายามเยอะนิดนึงเนาะแล้วเงินมันจะค่อยๆเข้ามาเนาะ9ไม้9เหรียญเปิ้ลมองว่ามันสมน้ำสมเนื้อนะแปลว่าทำเท่าไหร่ก็ได้เงินกลับมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ได้มีความกังวลของเรื่องการเงินเท่าไหร่นะคะโอเค ในเรื่องของสุขภาพก็ระวังโรคเก่า โรคอะไรที่เป็นโรคประจำตัวหรืออะไรที่มันชอบเป็นบ่อยๆ เวลาที่แบบเราเครียดเรากังวลหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็จะเป็นโรคเดิมๆที่ทำให้เราหงุดหงิดกวนใจไปตรวจร่างกายบ้างก็จะดีเหมือนกันค่ะมันจะเป็นโรคที่แบบยืดเยื้อรักษาไม่หายสักทีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเฉยๆแล้วก็เรื่องความวิตกกังวลแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆนานาที่เป็นไปได้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็เตือนไว้นะจ๊ะอ่ะเรามาเปิด Romance Angel ค่ะคำแนะนำในเรื่องความรักให้กองนี้หน่อยไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณคนที่เลือก The World ค่ะมาไพ่อยากจะแนะนำเหมือนไพ่ทาโร่ไหมไหนดูซิ อือฮึ It is safe for you to love ค่ะ มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะ คุณไม่ต้องนอย แปลว่านะตอนนี้ถ้าเกิดคุณมีคนคุยอยู่ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าจะพอหรือจะไปต่อ เพราะว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ บางทีมันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ ความกังวล ความหงุดหงิดของเราเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูก่อนว่าจะเอายังไงดี อย่าเพิ่งเร่งรีบเนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีความรักเนี่ยเขาบอกว่าโอเค ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่มันก็ยังปลอดภัยอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรวู่วามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอก ส่วนใครที่โสดอยู่ พลังงานก็บอกค่ะว่ามันปลอดภัยนะ ถ้ามันมีใครเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาพูดคุย บางคนอาจจะเจอจาก dating app ออนไลน์ต่างๆ นานาเนี่ย ค่อยๆคุยไปค่ะ อย่าไปนอยหรือว่าบางคนเราอาจจะแบบเฮ้ยตกลงเข้ามาไหมไหนเขาต้องการอะไรอะไรแบบนี้แล้วหรือต้องการความชัดเจน ไม่ต้องรีบค่อยๆคุยไป ถ้าเกิดใครมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ จังหวะเวลานี้เนี่ยไพ่บอกคุณค่ะว่ามันปลอดภัยที่คุณจะลองรักหรือลองเปิดใจสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ดูได้นะคะ ต่อมามาดูไพ่บำบัดเงินกันมากคำแนะนำในเรื่องของการเงินดีละเอาเลยนะ ตั้งเป้าแล้ววางแผนค่ะ ถ้าไม่ใส่เป้าหมายให้กับเงินเราจะใช้สเปะสปะ ถ้าเราไม่จัดระเบียบเงินของเราก็จะเละเทะ แปลว่าเขาแนะนำให้คุณวางแผนการเงินด้วยความว่าคุณแบบเป็น9เหรียญเนาะ คือแบบไม่ได้ติดขัดเรื่องเงินไงทำมาหาได้ก็ใช้ไป ทำมาใช้ไป มันก็เลยเหมือนคุณไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกค่ะว่าให้คุณวางแผนการเงินด้วย มันจะได้มีเงินเก็บมากขึ้น คือตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ติดขัดเรื่องการเงินเนาะ แต่ ถ้าเกิดเราปล่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อนาคตล่ะ มันจะมีวันไหนไหมที่เราแบบเกิดมีเหตุจำเป็นว่าเราไม่สามารถทำงานได้ เราต้องอยู่เฉยๆ แล้วเงินมันจะมาได้ยังไง เพราะเท่าที่เปิ้ลเห็นนะ มันเหมือนกับเงินของคุณมันจะมาเมื่อคุณ action หรือลงแรง ถ้าเกิดวันไหนคุณไม่สบาย คุณป่วย หรือคุณจะไปเที่ยว คุณหยุดไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าเกิดคุณหยุดทำปุ๊บ มันจะไม่มีเงินทันที เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องจัดระเบียบการเงินให้ดีว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้ และเริ่มเก็บตังค์บ้างเนอะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็แล้วกัน เปิ้ลซึ่งว่าก็เป็นคำแนะนำที่ดีเนาะ มันไม่ได้เป็นคำเตือนอะไร แต่มันเป็นคำให้เราได้ฉุกคิดมากกว่านะ ต่อมาค่ะ ไพ่วิชาใจค่ะ เรามาดูคติธรรมบ้างว่าคนที่เลือก The World เนาะ คติธรรมของไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรคุณมา เอาใบนี้ ตัดไฟแต่ต้นลมหมั่นสำรวจจิตใจตัวเองอยู่เสมอค่ะ สงบความคิด โดยเฉพาะความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิด รู้จักควบคุมอารมณ์ต่างๆ ทั้งด้านบวกและก็ด้านลบเนาะ ฝึกไม่คิดไม่พูดไม่ทำตามอารมณ์ อย่าไปเสียดายความรู้สึกความคิดอารมณ์ ความอยากเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราดับเสียตั้งแต่ต้นปัญหาใหญ่ๆย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ อันเนี้ยเปิ้ลมองถึงเรื่องของการใช้เงินเหมือนกันเนาะ เพราะมี High Priestess กับ 9 เหรียญ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่าให้คุณวางแผนการเงินใช่ไหม แปลว่าบางทีเราเป็นคนใช้เงินตามอารมณ์อะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราทำมาหาได้ไง เราก็เลยใช้ไป แล้วก็รู้สึกว่าหมดแล้วเดี๋ยวเราก็หาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยเหมือนบางทีเราอาจจะหมดเงินไปกับของไม่จำเป็นกิเลสตัณหาต่างๆ ซึ่งมันอาจจะ ถ้าเราคิดก่อนซื้ออะ บางทีมันอาจจะแบบซื้อมาทำไมวะ หรือว่าแบบบางทีก็อาจจะเป็นเงินเก็บที่ทำให้คุณมีเงินพอกพูนเป็นไปได้ หรือนะตอนนี้อารมณ์ความคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่านอะไรที่มันแบบเกินกว่าเหตุไปเยอะ ก็ควบคุม บางทีเราไม่ไปคิดฟุ้งซ่านมากก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ อันนี้รวมถึงความรักรวมถึงทุกๆเรื่องเลยเนาะ เพราะว่าไพ่บอกว่าตัดไฟแต่ต้นลมคือฝึกสมาธิบ้างตัดจิตที่มันฟุ้งซ่านออกไปบ้าง คุณก็จะแบบโอเคขึ้น อารมณ์คุณก็จะดีขึ้น แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆฝึกกันไปแล้วกันเนาะ แล้วมันคิดว่าเดี๋ยวคุณจะพอคุณมีสติมีสมาธิเบาลงได้ อารมณ์ไม่แบบพรุ่งพร่านไม่แบบไม่ฟุ้งซ่านแล้วคุณจะได้ตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะตอนนี้มันยังดูเกลๆอยู่เนาะ มันยังดูแบบตัดสินใจอะไรได้ยากนั่นเอง นะโอเค ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 The World ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้จะได้ดูก่อนใครเวลาคลิปลงใหม่นะคะ หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้ เช่นกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาถึงคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Cups นะคะ ความสุขนะคะ ล้นเหลือมากเลยอะคนที่เลือกไพ่ใบนี้เราอาจจะแบบเป็นคนชอบให้ชีวิตมีความสุขอะไรอย่างงี้เนาะ อยากมีชีวิตที่แบบสุขสบาย แฮปปี้ดีดา อุปสรรคไม่มีแล้วได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะอะเรามาดูกันว่าพลังงานในเดือนมิถุนายนที่คุณจะเจอเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากจะแนะนำอยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Strength นะคะ อัศวินไม้ค่ะ High Priestess นะคะ Emperor The Magician แล้วใต้สำรับเป็น 8 ดาบ ต้องบอกว่าไพ่ Major Arcana ขึ้นมา 4 ใบจากทั้งหมดเปิดมา 6 ใบเลยนะ แปลว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญของคุณเหมือนกัน ต้องบอกค่ะว่าอุปสรรคปัญหามีแน่นอนนะ แต่คุณจะแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญานะไพ่ Magician ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เข้ามาขอให้คุณใช้สติปัญญาไหวพริบในการแก้ปัญหาอย่าใช้อารมณ์แล้วทุกอย่างจะโอเค แต่บางทีคุณใช้เซนส์ของคุณได้นะว่าเฮ้ยจังหวะนี้ควรจะต้องแก้ปัญหายังไง มันเป็นการผสมผสานระหว่าง สติไหวพริบแล้วก็เซนส์ด้วยก็แล้วกันเนาะว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นการแก้ปัญหา โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานมันมีไพ่ไม้ค่อนข้างเยอะมี Emperor ด้วยแล้วมี8ดาบแปลว่ามันอาจจะมีเรื่องที่คุณตัดสินใจไม่ได้กังวลอึดอัดอะไรเงี้ยและคุณอยากจะแก้ปัญหาก็ต้องบอกว่าให้ค่อยๆคิดคุณจะแก้ได้นะแต่มันจำเป็นต้องใช้สติปัญญาไหวพริบในการแก้ปัญหาเนาะแล้วก็อาจจะปรึกษาพึ่งพาคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าแบบนี้ก็ได้หรืออีกในหนึ่งนะหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคนทำให้คุณอึดอัดใจก็ได้หรือเป็นคนนำปัญหามาให้คุณแก้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่อยๆแก้ทีละเปลาะอย่าเอาทุกอย่างผสมกันแล้วกันเนาะเพราะจากพลังงานคนที่เลือกกล่องเนี้ยคุณอยากมีความสุขค่ะแต่ว่าปัญหาที่คุณเกิดขึ้นในเดือนนี้มันจะเป็นปัญหาที่คนอื่นนำพามาให้แล้วก็บางทีมันเป็นเรื่องของการที่เราอยากจะเหมือนแบบแก้ปัญหาอยากจะชนะอยากจะฝ่าฟันอยากจะแบบให้แบบการงานก้าวหน้ามันเป็นเรื่องของการงานซะเยอะแล้วมีไพ่อัศวินถือไม้ด้วยมันก็จะมีคนนำพาปัญหาต่างๆมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารเจ้านายได้หมดเลยคือคนค่อนข้างเยอะเหมือนกันแปลว่าคุณก็มีโอกาสต้องแก้ปัญหาจากปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนคือมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราเองก็ได้นะตัวเราเองอาจจะเกิดความหงุดหงิดไม่สบายใจหรือต้องแก้ปัญหาเนื่องจากคนนำพาปัญหามาให้เป็นใช้คำนี้แล้วกันเนาะอาจจะเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานเจ้านายคนที่มีอำนาจเหนือเราลูกค้า เป็นไปได้หมดเลยแต่พอมันไม่ได้ดั่งใจเราอะมันแก้ปัญหาแล้วมันแบบเฮ้ยต้องแก้อีกแล้วเหรอปัญหาเดิมอีกแล้วเหรอคือแบบมันจะมีความหงุดหงิดนึกออกปะเพราะว่า strength ขึ้นมานะต้องบอกเลยมันเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณแก้แล้วแก้อีกเฮ้ยแบบทำไมต้องเป็นปัญหานี้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเป็นเรื่องเก่าเนาะซึ่งคุณก็เลยจะมีความแบบอึดอัดใจแล้วก็ขอให้คุณนับ1ถึง100ก็แล้วกันเนาะมีความอดกลั้นเข้าไปแล้วทุกอย่างมันจะโอเคเพราะจริงๆคุณแก้ปัญหาได้เนาะมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่ามันอึดอัดมันรำคาญใจมันหงุดหงิดอะว่าทำไมแบบเอ้ยแค่นี้ต้องฉันอีกเหรอทำไมต้องรอให้ฉันเป็นคนแก้ปัญหาหรือว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเดิมทำไมเกิดขึ้นอีกแล้วซ้ำซากอะแบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ต้องเดินทางเยอะด้วยนะบางทีมันต้องเดินทางไปติดต่อคนโน้นคนนี้ไปแก้ปัญหาต้องพูดคุยกับคนค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็อาจจะมีความ เขาเรียกนะใช้สมองเยอะแล้วกันไม่เห็นว่าร่างกายคุณเหนื่อยหรือว่าใช้แรงงานหนักอะไรขนาดนี้หรอกแต่ว่ามันใช้สมองเยอะเพราะมันต้องดิวกับคนค่อนข้างเยอะแล้วก็แก้ปัญหาค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ ในเรื่องของสุขภาพมันจะมีแค่เรื่องความเครียดกับอารมณ์ที่หงุดหงิดเนาะแบบความเครียดไมเกรนปวดหัวปวดเมื่อยคอบ่าอะไรที่มันเกิดขึ้นจากความเครียดแล้วก็เกิดขึ้นจากอารมณ์ที่มันหงุดหงิดเนาะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่านับ1ถึง100เข้าไว้แล้วก็อดทนอดกลั้นเข้าไว้ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ค่ะเพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนาะจากพลังงานไพ่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะไม่รอดคุณจะโอเคแล้วคุณแก้ปัญหาได้ก็ต้องบอกว่าคนอื่นก็เห็นผลงานด้วยนะว่าเฮ้ยมันต้องคุณเท่านั้นแหละมันถึงจะแก้ปัญหาได้ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่รอดอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เน้นไปทางงานส่วนใหญ่เลยค่ะแล้วก็ผู้คนที่คุณต้องดิวด้วยเนาะการเงิน ไม่ได้ขึ้นความรักก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับผู้คนการงาน connection และการแก้ปัญหาเป็นหลักนะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องไปอึดอัดจนมากเกินไปนะจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากบางทีว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องทุกอย่างมันจะโอเคบางทีแบบ มีอะไรให้คุณไม่สบายใจแล้วคุณคิดกังวลเนาะแต่ถ้าเราใช้สติปัญญามันจะผ่านไปได้นะคะอ่ะต่อมาเราดู Romance Angel บ้างความรักไม่ได้ขึ้นเลยแต่ว่า Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างมาค่ะ มันมีเรื่องอื่นที่แบบสาระหรือว่าทำให้คุณเครียดมากกว่าความรักอะเนาะ Chemistry เดือนนี้คุณอาจจะแบบมีคนเข้าหาเยอะได้นะเคมีของคุณเนี่ยมันคือด้วยความว่าคุณเจอคนเยอะเนาะคุณอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์เจอผู้คนแต่ว่ามันเป็นการ spark กันเริ่มต้นมันยังไม่ได้เป็นอะไรที่สานสัมพันธ์มากมายเนาะ ประมาณนี้เนาะแต่ว่านั่นแหละมันก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์มันจะอาจจะเจอคนที่ spark เข้ากันได้เป็นคนในที่ทำงานหรือคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถ ก็ได้เนาะถ้าเจอคนที่แตกต่างกันอะมันก็จะแปลกๆนิดนึงที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดหรอกว่าคนคนนี้เฮ้ยเราจะไปชอบเขาหรอวะทำไมเราอยู่ๆมันมีความ spark joy เกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะเพราะไม่ได้มองว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงแล้วเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันคนคุยกันหรือว่าโสดแล้วตอนนี้มันจะมีใครเข้ามาก็ตามมันจะเป็นอะไรที่แบบสดใหม่อยู่อะค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์นะคะมีเรื่องอื่นให้คุณต้องแก้ปัญหาอีกเยอะเลยนะก็จัดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวความรักค่อยว่ากันต่อมาเรามาดูไพ่บำบัดเงินกันบ้างค่ะว่าไพ่จะแนะนำอะไรในเรื่องของการเงินให้กับคุณบ้างคุณดูไม่ได้ติดเรื่องเงินนะอ่ะมา แต่จะใช้เงินตามอารมณ์มากกว่าระมัดระวังเรื่องการใช้เงินตามอารมณ์นิดนึงแบบเครียดแล้วก็เลยแบบใช้ตังอะไรเงี้ยเสริมแรงลบเนี่ยมาดูซิว่าไพ่บอกว่าอะไรถ้าเราอยากได้ชีวิตดีจงเน้นย้ำสิ่งดีงามเลิกตอกย้ำตำหนิและสู้รบกับสิ่งที่แย่นะอันเนี้ยเดือนเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่พอเราหงุดหงิดอย่างที่เปิ้ลบอกไงพอเราหงุดหงิดแล้วยิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์ลบหรือว่าพลังงานลบต่างๆที่เราได้เจอในช่วงเดือนนี้นะอาจจะเจอคน toxic เจอปัญหาอุปสรรคเจอแบบอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่โอเคเราก็เลยอาจจะลงกับการใช้เงินก็เป็นไปได้อันนี้ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันอันนี้เป็นคำเตือนจากไพ่นะคะโอเคต่อมาก่อนจบเราใช้ไพ่วิชาใจค่ะเป็นคติธรรมต่างๆเนอะดูซิว่า คติธรรมไพ่วิชาใจอยากจะแนะนำอะไรให้คนที่เลือก Ten of Cups สักใบหนึ่งมาปุ๊บใบนี้ ไพ่มันใหญ่มากเลยเนาะก็หยิบยากเหลือเกินพลั้งเผลอเริ่มใหม่เนี่ยพลั้งเผลอเริ่มใหม่ไพ่บอกว่าเป็นธรรมดาของผู้ฝึกฝนตนค่ะที่ต้องมีเผลอมีพลั้งพลาดเป็นธรรมดาไม่ต้องไปเสียเวลาเสียอารมณ์กับความผิดพลาดอย่าไปโทษใครไม่ต้องซ้ำเติมตนเองพลั้งเผลอได้ก็เริ่มใหม่ได้เราเริ่มใหม่ได้เสมอนึกว่าหลงลืมตัวก็เริ่มกลับมารู้ตัวใหม่ทันทีรู้ว่าเผลอไปกับความคิดอารมณ์ก็หยุดเสียรู้ว่ากำลังพูดหรือทำอะไรไม่เหมาะสมก็หยุดเสียถ้ามีการเริ่มใหม่เป็นนิสัยเราย่อมได้นิสัยใหม่ในที่สุดอ่ะมันก็คล้ายๆกับที่จะบอกเราเนอะว่าคนเราอ่ะมันผิดพลาดได้เผลอทำนู่นทำนี่ที่มันทำตามอารมณ์หรือไม่โอเคได้แบบ High Priestess ใช่ไหมแต่ให้เรามีสติค่ะพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีหยุดแล้วก็กลับมา restart แล้วก็เริ่มต้นใหม่ว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำอย่างนี้หรือพอเรารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราเริ่มหงุดหงิดแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นับ1ถึง100อดกลั้นแล้วก็อ่ะโอเคเอาใหม่มันผิดพลาดกันได้หรือว่าเฮ้ยเราใช้เงินแบบเฮ้ยเราจะซื้ออะไรวะคิดมีสติก่อนที่เราจะซื้อนะถ้าเราเคยพลาดซื้อแบบของไม่จำเป็นไปละ เราก็บอกตัวเองว่าครั้งหน้าไม่ได้ละไม่ได้ละต่อไปจะซื้ออะไรขอให้มีสติเราจะไม่ใช้เงินตามอารมณ์อีกหรือว่าใช้เงินในการแก้ปัญหาหรือว่าแบบก็เรียกนะเป็นการ shop therapy อ่ะนึกออกปะคือเหมือนแบบแก้ปัญหาความเครียดโดยการช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ work ก็เป็นไปได้ เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวนะว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้มันก็คือในที่สุดสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นนิสัยแล้วเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะโอเคไพ่อยากจะบอกคุณประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีเดือนที่ดีในเดือนมิถุนายนนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามช่องกันไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครนะคะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้นะให้สนับสนุนช่องเปิ้ลให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปหรือจะสมัคร member ก็ได้คุณสามารถมาดูดวงฟรี1คำถามทุกเดือนในราคา50 บาทนะคะสนใจก็กดสมัครได้ที่แคปชั่นได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย